สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องการหาค่ากลางของข้อมูลนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายของหัวข้อใหญ่ที่เป็นเรื่องสถิตินะคะ ค่ากลางของข้อมูลประกอบไปด้วยอะไรบ้างที่ครูจะสอนก็จะมีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตสองมัธยฐาน ฐานนิยม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือพิสัยนะคะ ซึ่งอันแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหาได้ยังไง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะนักเรียน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือเราจะหาได้โดยการนำข้อมูลนำข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูล ภาษา ภาษา ภาษาตามสัญลักษณ์คณิต ภาษาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะใช้เป็น x bar นะคะ ตรงนี้เราจะอ่านว่า x bar นะคะ x bar x bar ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต เท่ากับ summation ตัวนี้เราจะอ่านว่า summation xi หารด้วย n n ก็คือจำนวนข้อมูลนั่นเองนะคะ จำนวนข้อมูล summation ตัวนี้นะคะก็คือผลรวม ผลรวม ผลรวม x ผลรวมของข้อมูลนั่นเองค่ะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเราจะใช้กับ ข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่ แจกแจงความถี่ในที่นี้ก็คือจะเป็นในรูปของ ตารางนะคะ แจกแจงความถี่จะมาในรูปของตาราง เราก็ใช้สูตรคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็น x bar เท่ากับ summation f x i หารด้วย n ก็คือจำนวนข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ต่อไปเรามาดูความหมายของมัธยฐานกันต่อ มัธยฐานก็คือเป็นการหาค่ากลางของข้อมูลชนิดหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการหาค่าที่อยู่ตรงกลางของข้อมูล โดยเราจะต้อง โดยจะต้องเรียง เรียงข้อมูล ต้องเรียงข้อมูลก่อนนะคะ เรียงจากน้อย มูล จากน้อย น้อยไปมาก หรือจะเรียงจากข้อมูลมากไปหาน้อยก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็เอาข้อมูลที่อยู่ตรงกลางที่สุด อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าข้อมูลมี ห้า ตัวนะคะ ข้อมูลมี ห้า ตัว ค่ากลางที่เป็นมัธยฐานก็คือคำตอบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ข้อมูล มี หก ตัว นะคะ เราก็ต้องเอาข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะคะ โดยเราจะต้องเรียงข้อมูลก่อนนะ เรียงจากน้อยไปหามากก่อน หรือจากมากไปหาน้อยก่อนก็ได้ แล้วก็เอาข้อมูลที่อยู่ตรงกลางที่สุด ถ้าข้อมูลมีหกตัว เราจะต้องเอาสองตัวนี้มาบวกกันนะคะ มาบวกกัน เอาข้อมูลสองตัวมาบวกกัน แล้วก็หารด้วยสอง จะได้ค่าของมัธยฐานนะคะ อืม ต่อไปฐานนิยม ฐานนิยมหาได้ยังไง ฐานนิยมก็คือ อ่า ข้อมูล ข้อมูล ที่มีความถี่ ความถี่ มากที่สุด หรือพูดง่ายๆก็คือข้อมูลที่ เยอะที่สุดนะคะ ข้อมูลที่เยอะที่สุดหรือซ้ำมากที่สุดนะคะ ต่อไปพิสัยก็คือการหาค่าพิสัยเนี่ยจะเป็น ในรูปแบบของค่ามากลบค่าน้อยนะคะ ข้อมูลที่มีค่ามากที่สุดลบด้วยข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุด ภาษาอังกฤษจะใช้ ค่า max ลบด้วยค่า min นั่นเองนะคะ ค่า max ลบด้วยค่า min นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม สอง ในจำนวน สิบ คนนะคะ เป็นดังนี้ มี สิบห้า ยี่สิบ สิบเก้า สิบห้า ยี่สิบ สิบสอง สิบห้า สิบแปด สิบสาม แล้วก็ สิบเก้า แล้วก็ให้เราหา ให้เราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ให้เราหามัธยฐาน หาฐานนิยม แล้วก็หาพิสัยของข้อมูลชุดนี้นะคะ อันแรกนะคะ ให้เราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตสูตรว่ายังไงแล้วนะคะ ค่าเฉลี่ยก็คือ x bar เท่ากับ summation xi หารด้วย n summation x ก็คือผลรวมของข้อมูลนักเรียนก็เอา สิบห้า บวก ยี่สิบ บวก สิบเก้า บวก สิบห้า บวก ยี่สิบ บวก สิบสอง บวก สิบห้า บวก สิบแปด บวก สิบสาม บวก สิบเก้า หารด้วย จำนวนข้อมูลมีเท่าไหร่คะ จำนวนข้อมูลมีทั้งหมด สิบ ตัว นะคะ สิบ ข้อมูลนักเรียนก็เอาไปหารด้วย สิบ นะคะ อ่ะ ข้างบนรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก หารด้วย สิบ หนึ่งร้อยหกสิบหก หารด้วย สิบ มีค่าเท่ากับ สิบหกจุดหก นั่นเอง ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีค่าเท่ากับ สิบหกจุดหก นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สอง หามัธยฐาน หามัธยฐานหายังไงแล้วนะคะ หามัธยฐานก็คือหาค่าที่อยู่จุดกึ่งกลาง ในที่นี้นักเรียนจะต้องเรียงข้อมูลก่อน เรียงจากน้อยไปหามาก หรือจากมากไปหาน้อยก็ได้ เดี๋ยวครูจะเรียงจาก เรียงจากมากไปหา เรียงจากน้อยไปหามากแล้วกันนะคะ ง่ายดี สิบสอง ดูนะคะ นี่ สิบสอง สิบสาม มีอะไรอีก สอง สิบสาม ต่อไป สิบสามแล้ว ต่อไปก็คือ สิบห้า มีกี่ตัวเนี่ย สิบห้า หนึ่ง สอง สาม สิบห้า มีสามตัว สิบห้า ต่อไป สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า มีสองตัว แล้วก็ ยี่สิบ นักเรียนดูค่ะ ข้อนี้เนื่องจากว่าค่ามัธยฐานของเราเนี่ย ข้อนี้มันมีชุดข้อมูลอยู่สิบตัว ดังนั้นค่าที่อยู่ตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ค่าที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ตำแหน่งที่ห้ากับตำแหน่งที่หกเป็นค่าที่อยู่กลางๆ ดังนั้นนักเรียนเอาสองค่านี้ค่ะ สิบห้า บวกกับ สิบแปด หารด้วยสองค่ะ สิบห้า บวกกับ สิบแปด หารด้วยสอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบห้า บวก สิบแปด รวมกันได้เท่าไหร่คะ สิบห้า บวก สิบแปด เท่ากับ สามสิบสาม หารด้วยสอง เท่ากับ สิบหกจุดห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนักเรียนไปดูข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ ยังยังยังไม่ใช่ข้อสุดท้าย ยังมีอีกข้อหนึ่งอ่า ต่อไปนักเรียนดูฐานนิยมค่ะ ฐานนิยม ฐานนิยมก็คือเอาข้อมูลที่มันซ้ำกันมากที่สุด นักเรียนสังเกตว่าข้อมูลในนี้มีเลขอะไรที่ซ้ำกันมากที่สุดนักเรียน ดูจากเมื่อกี้ได้เลยค่ะ นี่ สิบห้า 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 ซ้ำกันมากที่สุด ดังนั้นนักเรียนตอบข้อนี้ ฐานนิยมก็คือ ฐานนิยมก็คือ สิบห้า ฐานนิยมก็คือ สิบห้า เป็นคำตอบ ต่อไปข้อสุดท้ายก็คือ พิสัย ครูขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ พิสัย พิสัย พิสัยก็คืออะไรคะ พิสัยก็คือค่า max ลบด้วยค่า min ค่า max คืออะไร ข้อมูลที่มากที่สุดคือ ยี่สิบ ลบด้วยค่า min น้อยที่สุดก็คือ สิบสอง ดังนั้น ยี่สิบ ลบ สิบสอง มีค่าเท่ากับ แปด พิสัยของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่ากับ แปด เสร็จแล้วค่ะ